โอ้โห เสียงแบบโคตรแน่นนะครับ สวัสดีครับผม ThamesSpot นะครับ และตอนนี้ก็อยู่ที่ Curvistan นะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับรถเยอะมากๆเลยนะ นี่เยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมจะพาดูทีละคันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีรถอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันจากคันข้างหลังก่อนเลยดีกว่า Aston Martin นะ ไปดูกันดีกว่าครับอ่ะเรามาดูกันที่คันแรกดีกว่าครับ ความจริงผมน่าจะเก็บโซนข้างนอกก่อนนะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตกลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคันนี้ก็เป็น Aston Martin เปิดประทุนนะครับ นี่หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับ Aston Martin นะสี สีจะเป็นออกเขียวนะครับ ด้านๆ โอ้โห โดน โดนแสงไฟแล้วเหมือนไฟกระพริบนิดนึงนะครับ Aston Martin นะครับ สีแบบตะโกนมากนะ แล้วก็มีล้อนะครับ นี่ก็สวยๆเลย สวยๆเลยสำหรับ Aston Martin นะครับ ทรงมันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Aston Martin นะ นี่ นี่ก็คือเบาะ เบาะมันนะครับ ก็ดูดีเลยนะ หัวหมอนนะครับ ที่ปั๊มโลโก้ Aston Martin อยู่นะครับ นี่ แล้วก็นี่ภายในแบบ คลีนคลีนสวยๆเลยนะครับ เปิดประทุนหล่อๆเลย อ่า นี่ นี่คือล้อหลังนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่ออปชั่นคาร์บอนมาเยอะมากนะครับ ก็เนี่ย diffuser นะครับ diffuser หลังก็เป็นแบบ อ่า สีดำด้านๆนะครับ ไม่ใช่คาร์บอนนะ แล้วก็มีปลายท่อนะครับ เป็นท่อออกคู่สองข้างนะครับ อ่ะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ จะเป็นแบบ ducktail ขึ้นมานะ จะเป็นคล้ายๆตูดเป็ดนะครับ นี่ออกขึ้นมานิดเดียว แต่ก็เท่นะครับ แล้วก็เป็นตรา นี่ Aston Martin นะครับ Aston Martin นะ แล้วก็มีไฟลากยาวมาเลยนะครับ ลากยาวมาเลย คือสวยมากๆ คือโป่งนะครับ ก็จะตีออกมาแบบเยอะอะ มันดุดันสวยนะ อ่ะ ข้างหลังผมก็จะเป็น เป็น Porsche นะครับ Macan นะครับ อ่ะ แต่ว่าเรา Aston Martin ก่อน สวยมากครับ นานๆครั้งเจอทีนะครับ วันนี้รถเยอะมากด้วย รถข้างนอกก็เสียงดังเหมือนกันนะครับ อ่ะ นี่ โอ้ย นี่คือข้างในนะครับของเจ้า Aston Martin นะ นี่โหย แต่เบาะมัน ดูแคบๆยังไงไม่รู้อ่ะ พื้นที่ข้างหน้าขาตรงนี้ไม่รู้นะครับ ไม่เคยนั่งนะ ก็เปิดประทุนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็มีช่องลมนะครับ อยู่ ฝั่งนี้นะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามัน มืดนิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็ นี่นะครับสำหรับ เจ้า Aston Martin นะ ตรงนี้ไฟมันกระพริบนิดนึงอ่ะ คือแล้วโอ้โหข้างในนะครับ ข้างในไฟนะ เหมือนจะเป็น ลายคล้ายๆคาร์บอนแต่ไม่น่าใช่นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ และก็นี่ก็คือคันแรกนะครับสำหรับเจ้า Aston Martin นะ นี่ แล้วก็มี นี่ Porsche นะครับ อันนี้เพิ่งมานะครับ เก้าเก้าสาม นะครับ อันนี้ อ่าแล้วก็ข้างๆเป็นมาคานนะครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัว ครบรอบนะครับ ห้าสิบ ปีนะครับ นี่ นี่ เบาะจะมีเขียนบอกเลย แล้วก็ ข้างหลังนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ มา วันนี้นะครับมี เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ เป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหม สองคันเลยนะ สีม่วงนะ ต้องพูดว่าสีม่วง สองคันนะครับ เกิดมาคู่กันเลยนะ อันนี้ก็คือสีม่วงคันที่หนึ่งนะครับ สีม่วงคันที่หนึ่งนะ แล้วก็จะมีอยู่ฝั่งนู้นอีกหนึ่งคันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น อาร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวไหนเป็นตัวทาก้านะครับ แบชทาก้าสีทองเลยนี่ อ่า แต่ถ้าทาง โอ้โห แสงมันแบบ กระพริบแรงมากอ่ะ โอ้โห ดูดิ นี่ อันนี้เป็นทาก้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมต้องคัดกล้องสักนิดนึงนะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่จะ auto focus แล้วนะ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็น กรุ๊ปของ เจ้า Cayman นะครับ มี Cayman อาร์ เอส นะครับ อันนี้เป็น เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง อาร์ นะครับ อ่า อันนี้เราก็เคยได้ถ่ายเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า น่าจะถ่ายไปแล้วด้วยนะครับ สำหรับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เก้าหนึ่ง Carrera โฟร์ นะครับ ขับสี่นะครับ แล้วก็หลังคาเปิดประทุนด้วย แล้วก็มี นี่ Ford Raptor นะครับ Ford Raptor นี่ อ่า เทสลา มีเทสลาด้วยนะ มีหมดอะ คือวันนี้รถเยอะมากจริงๆนะ นี่ดู ดู line up ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นี่ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า นี่ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะ อ่ะ มาดูทางด้านของฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ก็จะมี อ่า เบนซ์นะครับ สองคันเลย มี E สองสองศูนย์ นะครับ กับคันนี้ อาจจะเป็น E หกสิบสาม หรือเปล่า หรือว่า น่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ทิ้งแบตอะไรเอาไว้ข้างหลังเพื่อให้รับชมเลยนะ แล้วก็มีท่อนะครับ เอ เอ็ม จี นะครับ ก็มีล้อนะ นี่ ก็มีโป่ง อุ้ย มีคนสตาร์ทนะครับ อ่า พี่แพทริกนะครับ พี่แพทริกนะครับ อ่า อันนี้ E สองร้อย E สองสองศูนย์ นะครับ สองสองศูนย์ ขาดไป ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็น ซี หกสาม นะครับ อ่า นี่ก็คือ Porsche นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู โควิดกันหน่อยดีกว่า โควิด ซี แปด สีดำของพี่แพทริกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสตาร์ทอยู่เลยนะ ขอถ่ายหน่อยนะครับ โห เสียงลั่นจริงนะครับ โอ้ย เสียงแบบโคตรแน่นนะครับสำหรับ อ่า วี แปด นะครับ ของเจ้าโคเวตนะ เครื่องใหญ่ด้วย โอ้เสียงแบบ เสียงแบบลั่นจริง อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อุ้ย เสียงลั่นจัดนะครับ แล้วก็มีโลโก้หางกระเบนนะครับ จะเป็นกระเบนกระเบนนิดนึงนะ อ่ะรอ อ่า อ่า แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะมี City นะครับ City Bow เลย City Bow เลย แต่ว่าอันนี้เป็นตัวซิ่งนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวแข่งนะครับ ตัวแข่งมาเลยนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ข้ามมานิดนึงนะ อ่า แล้วก็มาดูอันนี้ดีกว่าครับสำหรับ อันนี้เห็นแล้วนะครับว่าเป็น เอ เอ็ม จี น่าจะเป็น จี ที เอส นะ คันนี้น่าจะเป็น จี ที เอส นะครับ สวยมาก นี่ วี แปด Turbo นะครับ วี แปด Turbo นะ ก็สวยๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหม จี ที เอส นะครับ อ่า แล้วก็อุ๊ฝั่งนู้นเหมือนจะมีอะไร ไปดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็เป็น เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ตอนนี้เหมือนกับ เหมือนกับเป็นคนสมาธิสั้นนะครับ เห็นอะไรก็เดินไปดูหมดเลยนะ แต่ว่าทุกคันที่เดินไปดูมีความน่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับ นี่ อ่า ก็มีคันนี้ด้วยนะครับ Carrera S นะครับ นี่แต่งล้อมาด้วยนี่ สกู๊ปหลังแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ อันนี้โอ้โหอันนี้จัดเต็มนะครับ ล้อเบาะนี่มาเต็มเลยนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวดูดอากาศนะ อุ้ย อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ไม่เคยเห็นนะ น่า แล้วก็มี ทาก้านะครับ แล้วก็ Spider อาร์ เอส เก้าหนึ่งแปด Spider ยังอยู่นะครับ แล้วก็มี G จี หกสาม ไหม วี แปด Turbo แบบนี้ น่าจะ จี หกสาม อยู่แล้วนะครับ นี่หูย สีแบบเงาจัด ล้อใหญ่จัด ใหญ่ คันแบบคันใหญ่จัดทุกอย่างแบบใหญ่ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีปลายท่อนะครับ อ่า แล้วก็มี จี หกสาม หูแต่คันนี้แบบ เขาเรียกว่าเป็น เป็นธีมดำทั้งหมดเลยนะครับ อุ้ย แล้วก็ใสเกิน ใสแบบโคตรใสอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ใสแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร เงา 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 เงามาก เงาจนแบบตาแตกอ่ะ เห็นผมเลยนะ นี่ โอ้โห แบชดำเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ มีรูฟนะครับ อ่า คาริล่า อ่า อันนี้ก็ อี พี ที่แล้วก็ถ่ายไปแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะ เราก็ถ่ายไปค่อนข้างเยอะนะเหมือนกันนะ นี่ นี่ก็ อันนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ โอ้โห ก็สภาพแบบเนี้ยบๆสวยๆเลยนะ นี่ โอ้โห ถ้าอย่างนี้น่าจะไปบุกเบิกต่างประเทศมานะครับ แล้วก็มี Carrera T นะครับ Carrera T อุ๊ย อันนี้สวยมาก อันนี้แบบ มีตูดบอลขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะ อุ๊ย สวยมาก สวยมาก อันนี้สวยมากจริงๆ นี่ โอ้โฮ ผมไม่รู้ว่านี่มันเป็นออปชันหรือว่ามันต้องไปกดซื้อเองที่ไหนนะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ Carrera T Carrera T ก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม นะครับ นี่ น่า น่าจะไปลุยต่างประเทศเหมือนกันนะ นี่ นี่ บี เอ็ม บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ใครรู้รุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะ คือผมก็ไม่รู้ทั้งหมดนะครับ นี่ มีเบนซ์อีกคันนะครับ แล้วก็ฝาแฝดอีกคันหนึ่งนะครับ เจ้า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ ก็หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหม สีม่วงนะ อ่ะ เจอบ่อยนะครับ เลยรู้รุ่นแล้วนะ อ่า อันนี้ หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ อี นะครับ สองจุดสาม อ่า เป็นไง เจ๋งๆไป เจ๋งๆไป มอไซค์นะครับ มอไซค์ นี่ ดี สาม อาร์ เอส อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ต้องเรียกว่าสเปคเหมือนกันเลยดีกว่า เหมือนกันแบบทุกประการหรือเปล่า ดูดิ ทุกอย่างเหมือนกันครับ ทู โอ้โห ข้างในแบบใส่จริงนะ อ่า เบาะ เบาะก็แบบเบาะเทพเหมือนกันนะ แต่ว่า อ่า คล้ายๆกันเลย ข้างหน้าก็ไม่ได้ใส่เป็นคาร์บอนเยอะนะครับ ก็ นี่ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ถ่ายไปแล้วนะครับ นี่ โควิด ซี แปด นะครับ นี่ เป็นไง นี่ ลั่นๆเลยนะครับ ลั่นๆเลย อ่า เสียงยังดุเลยนะครับตอนสตาร์ท เสียงโคตรดุ และนี่ก็คือการเปิดประตูแบบ Swan Door นะครับ อ่า อันนี้ก็จะดูจากด้านหลังนะครับ แล้วก็อันนี้คือดูจากด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ามันมีการแบบเว้าขึ้นหลบฟุตบาทมาค่อนข้างเยอะเลยนะนี่ อ่า มองจากด้านข้างหลังอาจจะไม่เห็นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้างหน้าคือเห็นชัดเจนเลยนะสำหรับ Aston Martin Vantage นะครับ
ที่บ้านนี่น้องก็ถ่าย
จบคลิปสวยๆ ด้วยเครื่อง วี แปด นะครับของ Aston Martin ซึ่งบอกเลยว่าลั่นลั่นปุ้งปังปุ้งปังสะใจแน่นอนครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย